วันนี้อากาศจะเย็นๆหน้อยหนึ่งละค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าถึงเวลาลงบล็อกโคลี่ค่ะบล็อกโคลี่เนี่ยโอ้ผัดอร่อยอร่อยเนาะโอ้อยากกินไวๆจังเลยโตไวๆเด้อหนูๆวันนี้ลงประมาณ6ต้นจ้ะพี่น้องได้บล็อกหนึ่งพอดีก็ทำอย่างเก่าอีกละพี่น้องจ๋าแปลงนี่ก็คือแปลงที่ผสมดินปลูกแล้วก็ผสมปุ๋ยเอาไว้เรียบร้อยค่ะถึงเวลาก็เอาผักลงได้เลยอุณหภูมิดินปกติได้แล้วค่ะปลูกผักไม่ตายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกบล็อกโคลี่เนี่ยมันเป็นกอมันเป็นดอกต้องทิ้งระยะห่างประมาณข้อศอกแขนหนึ่งอ่ะพี่น้องจ๋าเขาจะได้ไม่แย่งอาหารกันกินเนาะก็จะได้มีดอกโตๆสวยๆปลูกพืชต้องหมั่นดูแลดูแลรักษาใส่ปุ๋ยบำรุงเขาค่ะถึงจะได้ผลผลิต ต้นอวบๆดอกใหญ่ๆเดี๋ยวตามชมผักของป้า kwang เด้อค่ะเด้อป้า kwang จะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆค่ะปลูกผักต่างแดนของป้า kwang นะคะนะ ดอกไม้ชนิดนี้ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรค่ะป้า kwang เห็นมันสวยดีมันแผ่ไปทั่วพื้นแผ่นดินเลยเหลืองอร่ามค่ะแต่ว่ามันยังไม่ทันบานเดี๋ยวถ้ามันบานป้า kwang จะอัปเดตมาให้ดูอีกทีนะคะดอกสวยงามมาก